ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้ครับ
ตกหมึกเกาะมันครับ EP 2ครับ
วันนี้เรามากับไตเดิมนะครับ ไต๋ลิต
สวัสดีครับ ชื่อออฟครับชื่อออฟ อยู่โคราชครับ
ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ใหม่
เจอกันครับ
ติดตามชมครับล่าวาฬ
โดนแน่โดนแน่
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
เข้านู่นแหละครับชายเกาะเลยครับเกาะมัน มันนอก ชายเกาะก็จะเป็นหินเป็นโขดเป็นปะการังนิดหน่อยเก็บก่อนจะเกะกะ
Is this really happening? I can't be too sure.
มาแล้วครับฝน มาเป็นคลื่นมืดตึ๊บ อากาศ วังเวงมาก
One day I'll be yours again.
สายสวย
สวย
ต้องใช้อย่างนี้ดิ หลบก่อน
ยกได้เลยครับ
ไปหาพี่เก็บเลยแล้ว
พันยาวเกิน รีบลงเลยใช่ไหม เอาลงเอาลงเดี๋ยวมันปล้นลูก
Life lessons come one in a dozen. The other.
แก๊ปปลดล็อกแล้ว
อย่าหมึกตัวแรก หมึกตัวแรกของผม
ปลดล็อกแล้วนะครับ
ไม่ได้ไหม
double kill อ่ะ
double kill
สองไม้สองตัวครับ
หลังจากเงียบมาทั้งวัน
ว่าแล้วจะไม่โดนเลยเป็นไปไม่ได้
อ๋อเขาได้แจ็คเวย์แบกไงปัญหา
นี่ triple kill ครับสามไม้สามตัวครับนี่ครับ
ตัวอีกตัวหนึ่งโอ้โหมุมเดิมเลย โอ้โห
Something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now
มาก็ฝนครับ
that you teach, I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't.
นี่นะครับหมึกกระดองตัวแรกของทีมงานล่าวาฬ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่
It's true. I'm just as surprised as you.
สวิงอยู่ไหนครับ
โดนยังครับโดนยังครับ
โดนอะไรนะครับ
ช้อนหลุดนี่ฮะ
โอ้ยหนวดเดียวด้วย
เดี๋ยวดูคู่มันก่อนนะ
มีไหมมีไหม
ของใหญ่มาแล้วครับของใหญ่ครับ
เนี่ยพอดีแหละครบ3ตัว
นี่อ่ะโดนอีกแล้วเนี่ย
ใหญ่แล้วนะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่ไม่กันกระดองนะ
น่าจะ
เอาใจ
โอ้โห
โอ้ยดูโอ้โห
น่าจะโลอัพครับตัวนี้
อันนี้โดนลูกมึก
กระโดนครับอีกลำนี่สองตัวซ้อนเลยครับ โดนอีกแล้วครับโอ้โห ฮอตเหลือเกิน ยกโชว์ยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย
หนึ่งตัว
พูดไทยนาวะเนี่ย
โอ้ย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 
เอาแล้วครับ
ลงรูแทบไม่ได้ครับผมนู่นนะครับพระเอกโอ้
โอ้โห
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
ปิดคลิปแค่นี้ครับวันนี้ล่าวาฬ ว่าไงครับกัปตันปลื้มใจไหมวันนี้
วันนี้เรามากับไต๋ลิตนะครับให้ไต๋ลิตแนะนำตัวแล้วก็ทิ้งเบอร์ติดต่อไว้เลยนะครับเผื่อมีคนสนใจครับ
อยากมาตกหมึกเกาะมันก็ทักเฟซมาเลยครับ Chaowalit Rujiwong ครับชื่อภาษาอังกฤษนะครับ
เป็นไงบ้างประสบการณ์วันนี้
สุดยอดครับ ร้อนหนาวเปียก
เป็นไงแล้วครั้งหน้ามาอีกไหมรอบหน้า
รอบหน้าติดตามต่อไปครับมา
มาแน่นอน
ครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันทริปหน้าครับ
บายจุ๊บจุ๊บ
One day I'll be yours.